ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเล็ก แคสเตอร์เกมเมอร์ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันนะครับ ใน Minecraft ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ บิวเจ็ดนะครับ ใหม่ล่าสุดเลย บิวเจ็ดนะ ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เปลี่ยนภาคมันมันแหลก โอเค บิวเจ็ดเลย แล้วผมก็ได้เปลี่ยนโปรแกรมอัดไปด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้ อาร์ อี ซี จุดแล้วนะครับ ใช้มาเปลี่ยนเป็น เอส ซี อาร์ Pro นะครับ ไม่ได้ใช้ อาร์ อี จี จุดแล้ว อาร์ อี ซี จุด ไม่ได้ใช้แล้ว ใช้ เอส ซี อาร์ Pro แทนนะ โอเคครับ ก็จะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรก มาตัดไม้ ตัดหนึ่ง ตัดสอง ตัดสาม ตัดสี่ ตัดห้า พอพอพอ ไม่เล่นไม่เล่น โอเค โอเค นะครับ ก็ตัดไม้ไป เออ ก็ตัดไม้ ขุดหินก่อน อู้มีถ่านด้วย มีถ่านด้วย มีถ่านด้วยนะครับ มา มาขุดถ่านกัน ขุดถ่าน เราคือนักขุดถ่านแห่งชาติ นักขุดถ่านแห่งชาติ แปะไฟ แปะหนึ่ง อู้ทำลึกเลย อู้ลึกชิบหาย โคตรลึกอะ ทำแบบโคตรลึกเลย นะครับ เราก็มาถ้ำนี้ได้ ถ้าอยากลงเหมืองนะ โอเคครับ ขุดถ่านไป ขุด ขุด ขุดไป ขุดไป ขุดหินด้วย เราไปขุดเหล็ก เราเจอเหล็กอยู่ อืม ขุดถ่านให้เรียบ ไม่ต้องให้เหลือ อู้ทำไมมันเยอะจังวะ ถ่านแม่งโคตรเยอะเลย อู้ถ่านเยอะชิบหาย โอเคหมดแล้วนะตรงนี้ ตรงนี้ถ่านน่าจะหมดแล้ว โอเค หมด โอเคตัวฟันนะ สร้าง ขาผิด ขุดหิน สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเราต้องการสิบหกอันนะครับ ครับเตาเผาแล้วก็ ที่ขุดหินนะ สิบหกอันนะ พอละ เตาเผาที่ขุดหิน ไง คำนวณผิด เหลือห้า นะทุบโอเคครับไปขุดเหล็ก ไปขุดเหล็ก เหล็ก เราเป็นนักขุดเหล็ก ขุดหนึ่ง ขุดสอง ขุดสาม ขุดสี่ ขุดห้า มันไม่ใช่เหล็ก ขุดหินเออ อันนี้ด้วย ว้าวเหล็กเหล็กเยอะ ว้าวเหล็กเยอะโอ้ยแจ็คพอตครับ แจ็คพอตเหล็กโคตรเยอะเลย โอเค ไปลงไปลึกๆโอเค สุดโหนึกว่าจะลึก ลึกดูนี้เดียวเอง สุดแล้ว เปลืองทอสเปลืองทอส โอเค เอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นได้แล้วเวียนหัวมาก นะครับ เราจะผ่านพ้นในคืนแรกไปได้ โอเค สร้างบ้านเลยบ้านล่ะ จะผมจะสร้างบ้านเลยนะโอเค สร้างแม่งเลยตรงนี้แหละ นี่ น้อโคตรเทพ หนึ่งสองวับวับวับ น้อพื้นที่โล่งแล้ว โอเคครับ อืมหมด ต้องสร้างบ้านเล็กๆก่อน แค่นี้พอ แค่นี้พอ เนี่ยบ้านโคตรเล็กอะ มาอีกก็ได้มา เออบ้านแค่นี้พอ ประหยัดไม้หน่อย คุณต้องประหยัดไม้หน่อย ปั๊บปั๊บ เข้าบ้านมาแล้วมีแค่นี้แหละ เอาเตียงนอนวางทีเดียวก็ไปไหนไม่ได้ ขนาดประหยัดไม้นะเนี่ยตัดมาสักต้นละกัน โอเคตัดไม้มาสักต้นนะครับ ตัดไปหนึ่ง ต้นเดียวน่าจะพอละมั้ง บ้านแค่นั้นน่ะ โอเค อืมยี่สิบสี่อัน บ้านแค่นี้นะ พอแล้วยี่สิบสี่อันเนี่ย โอเค พอครับพอดี ไม่พอดีหรอก เราได้มาด้วย เพิ่มไปช่องหนึ่งได้อยู่ แต่ไม่เพิ่ม เท่านั้น นะ เผาเหล็กนะครับเผาเหล็ก โอเค ทำประตูโอ้ ไม้หมดพอดี โอเค โอเคนะครับ ก็จะมาตัดไม้ ไปทำที่ตัดไม้ก่อน แล้วไม้ก็หมด สติ๊กก็หมด แล้วก็คราฟอะไรไม่ได้ ตัดไม้ไปครับ แล้วเปิดซอมบี้ลูกเอ้ยยังไม่ได้เปิด ผมว่าไม่มีซอมบี้เลย เงียบชิบหาย นะครับ ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไป ตัดไป ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไปนะครับ ตัดไม้เนี่ย จัดไป ตัดไป จัดไป โอเค ผมอาจจะไม่เต็มวันนะครับ ไม่อยากให้คลิปยาว อัพโหลดนานชิบหาย เอาแค่ครึ่งวันในมาครับนะ ไม่เต็มวัน ตัดไม้ครบหกสิบสี่ผมก็จบคลิปเลยอะ เนาะ แล้วจะไปสร้างบ้านหลังไม้นะครับ หลังไม้ผมจะมาสร้างบ้าน ผมจะไม่สร้างบ้านในคลิปเปลืองเวลาจะลงเหมือง เออ ไปสร้างบ้านหลังไม้แล้วกัน ไม่รู้สิ part สองบ้านจะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหน นะครับ เอาเอาไม้ เอาไม้ให้ได้หกสิบสี่ก่อน แล้วค่อยจบ จะมืดแล้ว จบคลิปตอนมืด โอเค อืม ต้นนี้ต้นสุดท้าย ตัดมาเกินหน่อยก็ได้มา โอเค โอเคครับ ครบแล้วหกสิบสี่กลับบ้านมืดพอดีเป๊ะ โอเค ก็ อี ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฮู้ไปแล้ว